NerdReview
Where did you get this?
This kind of stuff pops up all over the globe. You just gotta have the right hookup.
I might have just the guy.
What If อี พี ที่ หก นะครับ ก็ถ้า Erik Killmonger นะครับไปเจอกับโทนี่ก่อน ตอนนี้นะเป็นตอนที่เพิ่มความขี้โม้ขึ้นได้
อือฮึ
ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะ ก็เป็นการตอบโจทย์แฟนๆ ที่อยากเห็นตัวละครของไมเคิลบีจอร์แดนกลับมานะครับ
อือฮึ
แล้วก็กลับมาในรูปแบบที่ว่า เฮ้ย การที่ใครเป็นแฟนเอริก Killmonger เนี่ยก็เต็มเหนียวกันไปเลยนะ
อืม เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ
เออ ก็เหมือนเอริก Killmonger เนี่ยไปไป ที วี เอ แล้วกลับมาแล้วมาเล่นบทนี้เลย
<laughs>
อาการแม่งคือมึงเดาได้ยังไงว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะฮะ
เออรู้ได้ไงวะ
เออ เป็นตอนที่ผมรู้สึกว่ามีความถ้าเอาแค่ความสนุกก็คือสนุกมากนะครับสนุกแบบว่าเพลิดเพลินนะฮะ
อือฮึ อืม
ไม่ต้องคิดเที่ยอะไรเลยนะ ด้วยแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นการ์ตูนด้วยนะ ความสมจริงสมจังหรือ pace ในการที่มันจะเดินจากจุด A จุด B จุด B จุด C เนี่ย ไม่มีความสมจริงสมจังใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เร็วไวกระชับ คนตายเกลื่อนเลยนะฮะ ตามสไตล์
เออ
<laughs> What if นะ คือ What if จริงๆ What if น่าจะแปลว่า What if everybody die นะ <laughs> คือคือเราตายเกลื่อนเลยนะตายแบบตายแบบไม่แคร์โลกเลยนะก็ทำให้
อืม เออ
character หลายๆ character ไม่ไม่เกิดขึ้นมาเป็นฮีโร่หลายๆ character ก็คือจบก่อนวัยอันควรนะฮะ ถ้าในเชิงของความสนุกเนี่ย
อือฮึ
ก็คือให้เต็ม แต่ถ้าในเชิงของความสมเหตุสมผลของเรื่องเนี่ย ผมว่ามันไร้สาระมากนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ สนุกนะ
เออ
What if ทำออกมาอีกเยอะๆนะฮะ สิ่งที่อยากเห็นอีกอันหนึ่งนะฮะ คือมึงเอาโทนี่เหลียงกับโทนี่สตาร์คมาเจอกันดีกว่า
อ่า
อ่า เอาโทนี่เหลียงกับพี่โรเบิร์ตดาวนี่มาเจอกันดีกว่านะฮะ
เออ นะ อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่ผมชอบนะแต่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเราว่ากันที่จุดตั้งต้นของมันนะงงถ้าเกิดหาเหตุผลจริงๆงง
เออ มันไม่ make sense อ่ะมัน
มันมันมาจากไหน Killmonger แล้วมันรู้ได้ไงว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้แล้วมาจังหวะเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันเข้าเรื่อง เออมันเข้าเรื่องเข้ารางเกินไปอ่ะ
เออแต่มันแต่มันทำเพื่ออะไรมันทำเพื่อที่จะโยงไปหาวิธีการในงานที่ Killmonger จะพาตัวเองกลับไปสู่วากันดาได้อีกครั้งหนึ่งอย่างสง่าผ่าเผย
จะชนะ เออ อ่ะ
ไม่เหมือนกับวิธีที่เราได้ดูกันใน Black Panther โดยองค์ประกอบตัวละครอ่ะมันจะมีพฤติกรรมคล้ายๆเดิมนะครับแต่ก็ด้วยความที่เป็นเหมือนกับว่าอารมณ์ของ What If ตอนนี้เหมือนกับอารมณ์ที่ Killmonger จะต้องทำตัวเป็นสายลับด้วยตีสองหน้านะฮะตอนแรกๆที่เราดูเหมือนกับว่าอ่ะถ้าเกิดเราเราเราตัดทิ้งอีตรงติ่งแรกที่งงว่าว่ามึงมาได้ไงเนี่ยมาสู่ไอ้ติ่งที่พอมึงเข้าพวกกับอ่ะโทนี่สตาร์คแล้วใช่ไหมเออเราก็เห็นว่าเออแบบเขาก็จะมีการอวดอ้างเรื่องสรรพคุณการจบการศึกษามาซึ่งผมจำได้ว่าหนังมันก็อิงด้วยใช่ไหมว่าเขาก็จบสูงมาแล้วก็เป็นทหารเก่าเป็นทหารซีลโอเคมันก็อิงมาจาก
อืม ครับ
character เดิมที่มันในหนังเป็นผมรู้สึกว่าโอเคตรงเนี้ย make sense อ่ะแล้วพอเข้ามาแบบเหมือนกับว่าตีเนียนตีเนียนตีสนิทกับโทนี่สตาร์คแล้วก็สิ่งที่ทำก็ก็ค่อยๆออกดอกออกผลมาในทางที่เป็นประโยชน์ของตัวเองนะฮะก็
มึงมึงมีซีนไหนที่ชอบไหมผมชอบซีนแม่ฟุตชัลล่ารู้สึกแบบโอ้โห
เออ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
แม่ ถ้าแม่ไม่พากเสียงแล้วแม่เล่นเองผมว่าแม่เหนื่อยเนี่ย
แองเจล่าแบสเซตนะ
เออ
เออนางก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะนั่นแหละมันเป็นเหมือนกับการตีความ
เออก็
iron man อีกแบบนึง การตีความ black panther อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
ครับ
มันก็สนุกสนานดีครับ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเราไม่ไปยึดติดกับเหตุผลความเป็นมาเป็นไปของสถานการณ์ตอนแรกสุดเลยนะ
อืม
หลังจากนั้นมันก็ flow ของมันอะแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นตอนที่ตัดกระชับค่อนข้างได้ใจความและส่งไปสู่จุดสุดท้ายที่สำหรับผมผมว่าโอเค
อ่า
เมื่อคุณอ้ำจำได้ใช่ปะไอตอนที่ผมคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนคุยอี
ครับ
พี ก่อนหน้าเนี่ยที่เรามา discussion กันว่าสุดท้ายเราเห็นคล้ายๆกันก็คือเรื่องของ Vision ที่มันไม่ซื้อเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยผมว่าทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่เราโอเคกับมันอะมันมันไม่มีจุดที่เกิดคำถามเพิ่มเติม เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็นี่แหละ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อเทียบทั้งตอนเนี่ยความสนุกการ run flow ของมันอะโอเค ตั้งแต่ต้นไปยันปลายอะผมว่าสนุก แต่อย่างที่บอก what if โดยอะไรบางอย่าง เมื่อมันตอบคำถามได้ไม่เคลียร์นัก มันอาจจะทำให้ในแง่ของ
อืม
expectation บางคนอาจจะ
ใช่ก็มีคนไม่ชอบด้วยมันมีคนไม่ชอบด้วยนะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเอาเห็นแล้วผลออกก็รู้สึกว่ามันเป็นตอนที่สนุกดีแค่นั้นเอง
รู้สึกแปลกๆ อืม อืม ก็นั่นแหละมัน
ไม่มีอะไรก็ดูเพลิน
สิ่งที่ผมชอบก็คือมันมันพยายามสืบพฤติกรรมของตัวละครโดยฐานรากของมันอะแล้วก็ดึง
ๆอืม
detail ตรงนี้เอามาเล่นต่อ แล้วเราทำทำให้เราเห็นว่าในภาพที่แตกต่าง ถ้าเกิดสมมติว่าพฤติกรรมเนี่ยคล้ายๆเดิมเว้ยอาจจะเปลี่ยนแค่
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนบิดบิดอะไรบางอย่างไปเอาหุ่นยนต์เข้ามาเป็นองค์ประกอบในเรื่องราวเนี่ย
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมว่าโอเคมันมันสามารถเอา iron man กับ black panther
อืม
มาเจอกันได้ที่กึ่งกลางแล้วก็นำพาไปสู่สิ่งที่อย่างที่เราคุยกันก็คือเป็นตอนจบที่โอเคสำหรับผม
อืมแปลกใหม่
นะครับประมาณนี้อือฮึ
ให้คะแนนนะฮะตอนนี้ผมให้
ครับผม
แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับ ตัดไปนิดนึงตรงที่ pace มันเร็วไปหน่อยนะบางทีเรายังยังรู้สึกว่าบางอย่างอ่ะบางจังหวะดึงได้อีกนิดนึงเร็วอ่ะเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็มีความไม่สมเหตุสมผลเยอะเกินไปหน่อยมากกว่าภาคอื่นๆอย่างตอนที่
ครับ อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
หนึ่งถึงห้า เนี่ยมันยังเป็น personal journey บ้างคือหมายความว่าคนหนึ่งคนหรือว่า
อือฮึ
character หนึ่ง character แล้วก็เดินทางอ่ะ
อือฮึ
มันยังเป็นแบบมันยังแคบอ่ะคุณเข้าใจผมไหม
อ่าฮะ เข้าใจ
แต่พอมันเป็น Killmonger อ่ะมันไม่ใช่ personal journey อ่ะมันเป็นแบบโอเคมึงคนเดียวใช่แต่มึงไปดอดใจหลายตัวละครอ่ะแล้วหลายตัวละครแม่งคือมันก็จะมี
อือฮึ
arc ของมันมันมี character ของมันอ่ะ
อืม
เออแล้วพอมันมี character ของมันเหมือนกับมึงไปแตะแตะแตะเข้าใจเราผมป่ะแล้วพอแตะแตะแตะมาแตะมาไอ้ตัว
เออ เออเออเออ
character ที่เราอ่ะเราดันมีความสัมพันธ์
เออ
มีความผูกพันกับตัว character นะอย่าง
เออแฮป
ดอนชีเดลหรือ
แฮปปี้โฮแกนของจอห์นแฟบโล
อะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นกลายเป็นแค่บันไดในการโดนเหยียบหัวไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว
อ่าฮะ เออใช่
พอมันพอมันมองอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอย่าง Doctor Strange อ่ะมันยังเป็น character ที่ไปแตะใน
เออ
story ที่มันยังเป็นไทม์ไลน์ของมันหรือมันเป็นเส้นของมันแต่พอมันเป็น
อือฮึ
Killmonger มันไปแตะหลายไทม์ไลน์แล้วเรารู้สึกว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าเออถ้าตัดความรู้สึกมีความผูกพันกับตัวละครที่สมองเท่งไปนะก็ยัง คิดว่า character เนี้ยมันวุ่นวายกับหลายๆเหตุการณ์เกินไปแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกิน
อืมเข้าใจเออเออประหลาดดีเรื่องนี้พอพอพูดถึงเรื่องนี้เออแล้วยกเคสของ
เออ
อี พี ที่แล้วที่ตัวละครก็เยอะเหมือนกันหมายถึงตัวละครที่เรารู้จักอะนะโดยพื้นฐาน
เฮ้ย อีพี ที่แล้วมัน อี พี อะไรวะคุณจำไม่ได้
อี พีซอมบี้ไง
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับอ๋อโอเคโอเคโอเค
อี พีซอมบี้เยอะไง
อ่าอ่าเยอะเยอะเยอะ
ที่บอกไงแต่อันนั้นคือเข้าใจได้เพราะมันคือพล็อตแบบซอมบี้
เยอะ อ่าอันนั้นอ่ะคือไม่ได้สนใจเรื่อง background ของ
เจตนาของมัน อือฮึ
story สนใจแค่ซอมบี้
อ่า
trope
อ่านั่นแหละอ่ะ
อ่าโยนทั้งหมดเข้าไป
แต่คราวเนี้ยมันเหมือนกับว่าพอพอมันมีเนื้อเรื่องของสองส่วนอ่าพูดง่ายๆให้คุณนึกภาพว่าแบบคุณเหมือนกับคุณคุณได้ดูบรรยากาศแบบ iron man แต่มันมีโครงเรื่องของหรือสถานการณ์แบบ black panther มาอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยพอพอมันมีสองบริบทจากหนังดั้งเดิมที่เรารู้จักโดยตัวละครรู้จักโดยวิธีการรู้จักโดยโครงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมาผนวกกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ในแง่ของความรู้สึกแฟนน่ะถ้าเกิดสมมติว่าแฟนเป็นกลุ่มอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มว่าคนนี้ชอบ iron man เป็นพิเศษคนนี้ชอบ black panther เป็นพิเศษจะรู้สึกว่าแบบโอ้ส่วน iron man น้อยไปหรือเปล่าอ่ะส่วน
อ่าเข้าใจ
black panther มันน้อยไปหรือเปล่าอย่างงี้
มันมีความแบบใช้คำว่าอะไรวะ
ลักหลั่นใช่ไหม
เออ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 คล้าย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 คำนั้นน่ะ
ลักหลั่นกันอยู่อะ
เออลักลั่น
ลักรั่นลักรั่น
นะอ่าเหตุการณ์ระหว่างวากันดากับอเมริกาที่ต้องแบบทำสงครามกันมันดูบางเบาไม่
อืม
make sense
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าอันเนี้ยผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมัน nonsense มากแต่คือมันเป็นการเหมือนกับเร่ง pace ให้ปูทางไปสู่การโชว์ของไงเออของของตัวเอริกเพื่อที่จะได้เรื่องของแบบน้ำยาสับปะรดอะไรของมัน
อืม อืมอืมอืม <laughs> อย่าสับปะรด
น้ำยาสับปะรดโอเค
<laughs> ไม่ได้เป็น black panther นะ
แปดจุดห้าเต็มสิบนะคุณให้เท่าไหร่
เออผมยังไม่ได้ให้เนาะ
เออคุณให้เท่าไหร่
อ่ะผมให้เท่าคุณ แปดจุดห้า
เออแปดจุดห้านะ
เออเออแต่แต่เมื่อกี้ลืมนึกถึงองค์ประกอบเรื่องตัวละครที่แบบบางตัวก็บางเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
แต่ก็ แปดจุดห้า แหละเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันในแง่ความเพลิดเพลินความ flow อ่ะรู้สึกว่าชอบตอนนี้ในระดับที่อาจจะมากกว่าหลายๆตอนนะฮะ
อืมอืม อ่าใช่ใช่
แต่แต่ก็ยังแต่ก็ยังมีตอนมากที่สุดที่ชอบที่สุดก็คือตอนของ Doctor Strange
อ่า Doctor Strange รู้สึก
นั่นแหละที่ผมชอบสุด
มันเป็น personal journey ที่เพลิดเพลิน
อืมฮึ
กับกับการตอกย้ำความทรมานความพังพินาศของชีวิตอืม
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบความทรมาน
ใช่ชอบ
ชอบดูอะไรทรมานนะ